กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องงวดที่แล้วก็ผิดหวังเล็กน้อยพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ ก็บ่ต้องเสียใจพี่น้องก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับ อย่างใดพ่อใจดีก็สิพยายาม ให้ดีที่สุดพี่น้อง นะครับเนาะ สำหรับไทยสำหรับลาว พ่อใจดีสิค้นหาให้มันได้ดีที่สุดเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องครับ งวดวันที่16 กันยา ก็ดีพี่น้องนะครับเนาะวันจันทร์ที่4ก็ดีพี่น้องวันจันทร์ที่4นี่เป็นเลขลาวเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อใจดีเข้า4เข้า3หลุด1ก็บ่ถือว่าน่าเกลียดพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องนะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แล้วก็มาตามต่อกันเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาวันที่ วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์ที่4พี่น้อง จันทร์ที่4กย2566พี่น้อง นะครับ นี่ครับวันจันทร์ที่4กันยา2566พี่น้อง นะครับ ชึบ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง ที่เสือมาฝากพี่ตอนน้อง ในวันจันทร์ที่4กันยา2566ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดวันที่4กันยา2566พี่น้อง เลขที่พ่อใจดีสิเอามานำเสนอพี่เสนอน้องเนาะพี่น้องเนาะ มีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้อง มีเลขอยู่6คู่พี่น้องนะครับคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องนะครับที่ว่าเด่นๆที่ว่าเอามาให้พี่เห็นให้น้องเห็นเนี่ย มีที่ว่า8กับ5พี่น้องนะครับ 5 กับ 8 พี่น้อง นะครับสิมาจับคู่ให้พี่ให้น้อง นะครับสิมาจับคู่ให้พี่ให้น้อง ได้ชม เอาไปพิจารณา ไปซื้อไปหา น่าลงทุนบ่พี่น้อง น่าเชื่อถือบ่น่าเดินดีบ่พี่น้อง ให้พี่น้องเอาไปพินิจพิจารณา ในวันจันทร์ที่ 4 กันยา 2566ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ เอาไปเบิ้งเอาไปแย่งเอาไปชมว่ามันเข้ากันบ่กับแนวทางของพี่ของน้อง นะครับเนาะ มันเข้ากันบ่ถือกันบ่ น่าเดินน่าลงทุนบ่น่าซื้อน่าหาบ่พี่น้อง นะครับ แนวทาง ลาวพัฒนาเอาพี่น้องใส่ลาวพัฒนาก่อน ลาว พัฒนาพี่น้อง นี่ครับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ นี่คือ วันจันทร์ที่ 4ลาวพัฒนาของเฮาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้เน้นๆเลยพี่น้อง เอาหนักๆเลยพี่น้อง นะครับ จับคู่ให้มีอย่างแน่พี่น้องนะไปเบิ่งไปชมกันเนาะจับคู่มีอย่างแน่พี่น้อง นะครับ จับคู่มีอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะ มีอย่างแน่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับ แนวทาง นะครับเนาะ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้อง นี่คือแนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องให้เป็นแนวทางเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันคือแนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องมีโชคมีไส้ไปพร้อมๆกันพี่น้อง มาเบิ่งอีกหนึ่งคู่พี่น้องนะครับเนาะ 83พี่น้อง84พี่น้อง86พี่น้อง นี่แหละครับคือแนวทางของลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องครับผม พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมันมีเขามีหลุด บ่ว่ากัน นี่แหละครับแนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันพี่น้อง นะครับแนวทาง ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 4 กันยา 2566พี่น้องนะครับเอาใส่โลโก้พ่อใจดีก่อน พ่อใจดี พ่อใจดีครับ ธนาคาร กสิกร 154 376 0974พี่น้อง นี่คือแนวทาง ลาวพัฒนานะครับเด้อ ลาวพัฒนา ของพ่อใจดีนะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้ว3งวดพี่น้องงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้กระลุดพี่น้องก็ขอ ประทานโทษ ขออภัยพี่น้องครับผมของเขาเป็น18ของเขาเป็น28กะบ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ถือว่าเฮากะ ใกล้เคียง ก็มั่นคงแม่นยำ พี่น้อง เอาสำหรับวันจันทร์ที่ 4ก็ขอแก้ตัวพี่น้อง วันจันทร์ที่ 4 กันยา 2566พี่น้อง ลาวพัฒนาพี่น้องวิ่ง5กับ8ลูด5กับ8พี่น้องนะครับเนาะจับคู่ให้กับ53 54 56 83 84 86พี่น้อง นี่คือแนวทางของพ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็น หลักฐานพยานพี่น้องเอาไว้เบิ่งสู่กันงวดต่อไปพี่น้องครับผม เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ